ทุกคนคะร้าน แดรี่ควีน เขามีเมนูวิปครีม overload ใครชอบกินวิปครีมนะคะ ตามแพรมาเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้แพรจะพาไปกินทุกเมนูเลย สั่งมาทั้งหมด 8 อย่างจ่ายไปแค่ 322 บาทเอง วิปครีมฟูๆ เครื่องแน่นๆ จุกๆ แบบนี้เลยค่ะ มาเริ่มแบบเบาๆกันก่อนกับเมนูวิปครีม original เป็นวิปครีมแบบล้วนๆแบบนี้เลยค่ะ วิปครีมรสนมละมุนฟูนุ่มละลายในปากเลยแต่ถ้าไม่ชอบกินวิปครีมเปล่าๆนะคะแล้วชอบท็อปปิ้งเขาจะมีแบบราดซอสช็อกโกแลตด้วย พอกินกับซอสช็อกโกแลตนะคะ ยิ่งอร่อยขึ้นอีกค่ะทุกคน รสชาติหวานๆช็อกโกแลตเข้มๆอร่อยดีค่ะ แต่ถ้าชอบแบบนมๆหวานๆนะคะ แนะนำให้สั่งแบบราดคาราเมลเลยค่ะ ตัวคาราเมลคือหอมมากกลมกล่อมมากพอกินคู่กับวิปครีมนะคะ อร่อยสุดๆเลย แต่ถ้าใครชอบ feel แบบผลไม้นิดๆนะคะ แพรแนะนำให้สั่งแบบราดซอสสตรอเบอรี่เลยค่ะ เขาจะมีเนื้อสตรอเบอรี่มาให้ด้วยนะคะ เปรี้ยวอมหวานสดชื่นเลย แต่ถ้าใครชอบเครื่องแน่นนะคะ วิปครีมท็อปปิ้งกับโคนกรอบๆแพรแนะนำให้ลองสั่งวิปครีม overload มีทั้งรสคาราเมลอัลมอนด์กับช็อกโกแลตชิพเลยค่ะ แตกต่างกันตรงที่ซอสกับท็อปปิ้งที่ราดข้างบนนะคะ ตัวช็อกโกแลตเขาจะราดเป็นช็อกโกแลตชิพแล้วก็ซอสช็อกโกแลตให้ ส่วนตัวคาราเมลอัลมอนด์นะคะ ก็จะราดเป็นซอสคาราเมล เสร็จแล้วก็จะโรยหน้าอัลมอนด์กรอบๆให้ค่ะ อยากบอกว่าแพรกินแล้วชอบทั้งสองรสเลยค่ะ มันรู้สึกว่ามีอะไรให้ได้เคี้ยว ตัววาฟเฟิลหรือเวเฟอร์โคนกรอบๆของเขานะคะ พอเอามากินคู่กับวิปครีมละมุนละมุนนะ อร่อยสุดๆ เรียกได้ว่าความสุขแทบจะสำลักออกมาเลยค่ะ แบบช็อกโกแลตชิพว่าอร่อยแล้วนะคะ แบบคาราเมลอัลมอนด์นี่คือโคตรอร่อย ใครชอบท็อปปิ้งแบบชั้นต่อชั้นนะคะ แพรแนะนำให้ลองจัดเมนูนี้เลย แต่ถ้ารู้สึกว่าแบบแก้วยังไม่จุใจนะคะ เขายังมีแบบวอฟเฟิลโคนอีก เขามีให้เลือกทั้งหมด 2 รสชาติเลยนะคะ เป็นวอฟเฟิลโคนวิปครีมช็อกโกแลตชิพกับวอฟเฟิลโคนวิปครีม overload คาราเมลอัลมอนด์จริงๆนะคะ พวกท็อปปิ้งก็จะคล้ายๆกับแบบแก้วเลย แต่พิเศษตรงที่ว่าจะได้วอฟเฟิลโคนอันใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ วอฟเฟิลโคนแป้งกรอบนะคะ ราดซอสลงไปฉ่ำๆบีบวิปครีมฟูๆ แล้วก็ราดซอสอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นตบท้ายด้วยท็อปปิ้งมาให้แบบจุกๆบ้มๆนะคะ สะใจมากเลยค่ะ เทียบกับหน้าคือโคนใหญ่มากนะคะ อยากจะบอกว่าอร่อยทุกเมนูเลย เพราะว่าแพรชอบทานวิปครีมมากๆค่ะ ยิ่งกินวิปครีมคู่กับแป้งวอฟเฟิลโคนกรอบๆนะคะ อร่อยเข้ากันดีสุดๆ ใครอยากกินนะคะ ตามไปทานกันได้ที่ร้าน แดรี่ควีน ทุกสาขาเลย เมนูวิปครีม overload ของ แดรี่ควีน นะคะ มีขายตั้งแต่วันนี้จนถึง 5 ตุลาคม ใครที่เป็นสาวกวิปครีมแบบแพรนะคะ ตามไปจัดกันได้เลย ถ้าไปที่หน้าร้านแล้วไม่เจอเมนูนะคะ เอาคลิปนี้ให้พนักงานดูแล้วสั่งเอาได้เลยค่ะ อร่อยจริงถูกใจสาวกวิปครีมแบบแพรมากเลยจ้า อันนี้แปะใบเสร็จให้ดูนะคะ อยากกินเมนูไหนตามไปสั่งกันได้เลยนะ